เออมันก็มารับ พอมันมารับเสร็จปุ๊บ มันก็นั่งเงียบเลย
เฮ้ยมาเลย
เอ็กซ์ไปทำเหี้ยอะไรมาวะเมื่อวาน
ใครของเงินแดงผมไหมไม่ใคร
มันก็บอก
ผมเปล่าผม
แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าให้เล่าเลย มาแม่งเซ็งเลย มันก็สารยาย
มีพันห้ามีพันห้ามีพันห้า
ระบาย
เพื่อน
โอ้ย
จัด
จุก
โอ้ยจัด
มันอะทำดี แต่ทำไม่ไอ้เหี้ยแค่นั้นแหละ
เอ็กซ์มึงกลับมาดีมากเอ็กซ์นะ
ครับพี่
ไม่มันบอกว่ากูกูแค่ขอเนื้อเขาไอ้เหี้ยแล้วลุงมาพอดีไอ้เหี้ยจังหวะก่อนนั้นนี้กูแทงนครไอ้กูแทงซิกซิกให้เพื่อนห่อไปทั้งสองคนไอ้เหี้ยลุงไม่มา
มันบ่นมันบ่นอยู่มันบ่นอยู่
พอกูขอเนื้อปุ๊บลุงมา
แล้วมันบอกว่าพี่ดูคอมเมนต์ดิไอสัตว์กูแทงไปแล้วคนนึงไอ้เหี้ยบ่นใหญ่เลย
บอกไอ้เหี้ยเซ็งเลย
ไอ้นี่ใครอ่ะไอ้ป๊อตเหรอ ที่ถือมาเชนเนี่ย ทรงผมทรงเผ้าไอ้เหี้ย
ไปไปใครไม่เตรียมของไปเลยเตรียมของไป ของไปเตรียมก่อนมีเวลาครึ่งชั่วโมง
อะไรเจ๊จะไปฟาร์มเหรอ
แปะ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 
หนึ่งเดือนอย่างงี้มึงเจอกูเรื่อยๆแน่สัตว์
สติไปด้วย
โอเคครับลุงไปเลยครับ ลุงไปเลย
ไอ้มองไอ้มองมันคิดที่อะไรอยู่อะงงอ่ะ
อ่านะไปด้วยครับนะไปด้วยครับนะไปด้วย
สังคมบีบไหมครับลุง
ไปไหน
บ้านเราจะทิ้งทวนแล้วก็ได้นะจริงๆความคิดว่านะ
ลองถาม
ทิ้งทวนแบบ โทรไปโทรไปถามใจมันนะ
มึงคิดอะไรอยู่ไอ้ม็อก ฮะ ฮัลโหล
ครับลุงได้ยินไหมครับ
เออมึงมึงคิดอะไรอยู่อะงง
ก็ก็เลือกที่จะสู้ดีดีดีกว่าครับลุง
ทำไมวะ ยอมหายเหรอ
เล่นได้ครับถึงหนึ่งเดือนผมเล่นได้ก็
โอ้ยเฮียไม่ไหวหรอกหนึ่งเดือนน่ะ
ลุงไหวครับน้องๆเลือกเลือกเลือกทางนี้กันทุกคนเลยครับ
ตายดิไอ้เฮียกูก็ตายเนี่ยไอ้ศาสตร์หนึ่งเดือนอ่ะ เออแล้วแต่มึงอ่ะ
ครับ
คิดที่อะไรอยู่ไอ้ม็อกอ่ะ
ไม่รู้ครับวอลเลขอะไรยังไม่รู้เลย
ห้าสี่สองหนึ่ง แต่จะตีต่อจริงเหรอวะตีกับคนที่แบบว่าใจมันถอดไปแล้วอ่ะ
อืมใจมันถอดไปแล้วอ่ะ ไม่รู้อ่ะลุงเครียดเหมือนกัน ว่าไงก็ได้
เดี๋ยวกู รับเงินรอรับเงินแดงแป๊บนึง
พี่เปาครับ
ครับ
ถ้าศัตรูถอดใจไปแล้วเนี่ยเราควรที่จะย้ำเขาต่อไหมพี่
ยังไงนะครับ
ศัตรูถอดใจไม่มีใจในการลบแล้วอะ
พี่เปากระเป๋าเรื่องอะไรคะ
อ๋อ
เงียบเงียบนะครับเงียบนะครับเงียบนะครับ
พี่เปาพี่เปาพี่เปา
น้องน้องน้องนี่น้องน้องฮัลโหล
โอ้โหมือไวเยี่ยมมาก
สุดยอดเอ็ก
มือไวมากวันนี้ทำดี
จริงของจริงมึงวันนี้ โชว์ให้เห็นละ
สงสัยรีเจนซี่มาชัวร์
ครับ
สุดยอดเลยอันเนี้ย
เป็นปีศาจเต็มตัวแล้วครับคติ
เอออันเนี้ยของจริงอันนี้ของจริง
ติ๊กต็อกเลย
มันโดนบทเรียนไปสองวันก่อนตี เอ็กอะ
ผมภาพลักษณ์เสียเละเลยอะตีวันนั้นเละเลย
เดี๋ยว หรือว่าเล่าให้ฟัง มันบ่นตลอดทั้งทางอะ
อ๋อวันนั้นมึงโดนมึงโดนก่อนไปเหรอ
เปล่า
วันรุ่งขึ้นไง
อ๋อเหรอมันเล่าให้มึงฟังเหรอ
ใช่ ว่าถามเอ็กกูไปทำเหี้ยอะไรมาวะทำไมมึงหน่อยๆวะ
สั่งอ่ะวันนั้นสั่งเลยอะเมามา อาติอาติสัญญาว่าเด็กกี่ชุดนะสองชุดใช่ปะ
อ่ะมึงอยากได้อะไรมึงเอาเหล็กกันมาได้
ครับ
ไม่มึงไอ้นี่ใช่ไหมล่ะมันหล่นใช่ไหมจุก
ครับ
ใช่ครับ
เด็ก
ห้า
คือแบบจอมันมึงน่ะมึงก็ต้องหาตัวขันตรงจอ
ถุงห่อไหม
ห่อกูไม่มีแล้วไม่มีเงินแดงด้วยไอ้เหี้ย
มีเงินแดงแล้ว
ไม่มีเงินแดงใครมีเงินแดงใครมีเงินแดงบ้างวะไอ้ตีมีป่ะ
ครับครับครับ
อันนี้ไม่
ครับเก็บครับ
จริงใช่ไหมอันเนี้ย
ตีของเงินแดงหน่อยดิ
มีแต่เหล็กครับมีแต่เหล็กเอาเหล็กไหม เงินแดงมี
จะมีเงินแดงป่ะขอหน่อยดิเลขสี่ห้าสี่ห้า
กระเป๋าสองหกสอง
เออเชื่อ
เงินแดงซื้อถุงห่ออันหนึ่งครับ
ลุงเมื่อกี้ผมผมซื้อเงินแดงเฉยนะไม่มีอะไรนะลุงนะ
สิบเจ็ดขอ
ผมไม่มี
เลทเท่าไหร่อ่ะพี่เปาเขาเลทเท่าไหร่อ่ะครับตอนนี้แดง
เลขสี่
เลขอะไรครับ
เลขสี่ห้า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 
สี่แพงเวอร์
สี่ห้าสี่
อย่างผมนี่แบบไม่มีเรื่องผู้หญิงแน่นอนลุงรับประกันร้อยเปอร์เซ็นต์
มาอะไรแล้วร้อนตัวอะไร
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะน้องเหลือตังค์อยู่สามพันอ่ะ ชีวิตอ่ะ
ชิบหายแล้วพี่ค้าของไม่ได้ไปหนึ่ง
เปาก็ร้อนตัวเหมือนกัน
เอ้ยไอ้ตีเล่าให้ฟังหน่อยดิอะไรวะไอ้ตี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 
อ่ะ แป๊บนึง ไม่โอไปโอไปเจอ โอก็มาวันรุ่งขึ้นโอไปนัดกับมันว่าจะไปคาเฟ่หรือว่าไปกินอะไรอย่างงี้ไง
อ่าอ่า
เออมันก็มารับ พอมันมารับเสร็จปุ๊บ มันก็นั่งเงียบเลย
เฮ้ยมาเลย
เอ็กซ์มึงทำเหี้ยอะไรมาวะเมื่อวาน
ใครของเงินแดงผมไหมไม่ใคร
มันก็บอก
ผมเปล่า
แม่งไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าให้เล่าเลย มาแม่งเซ็งเลย มันก็สารยายเลย
มีพันห้ามีพันห้ามีพันห้า
ระบาย
เพื่อน
โอ้ยจุก
โอ้ยจัด
มันอ่ะทำดี แต่ทำไม่ไงเหี้ยแค่นั้นแหละ
เอ็กซ์มึงกลับมาดีมากเอ็กซ์นะ
ครับพี่
ไม่มันบอกว่ากูกูแค่ขอเนื้อเขาไอ้เหี้ยแล้วลุงมาพอดีไอ้เหี้ยจังหวะก่อนนั้นนี้กูแทงนครไอ้กูแทงซิกซิกให้เพื่อนห่อไปทั้งสองคนไอ้เหี้ยลุงไม่มา
มันบ่นมันบ่นอยู่มันบ่นอยู่
พอกูขอเนื้อปุ๊บลุงมา
แล้วมันบอกว่าพี่ดูคอมเมนต์ดิไอสัตว์กูแทงไปแล้วคนนึงไอ้เหี้ยบ่นใหญ่เลย
บอกเหี้ยเซ็ง
ผมก็บอกว่าผมก็บอกอย่าไปพึ่งอย่าเพิ่งไปเถียงเขาผมอธิบายอธิบาย
ไม่อ้วนนั่งสอนมันในรถนะอ้วนนั่งสอนมาบอกเอ๊ะไอ้เหี้ยมึง
มันบอกว่าผมเบาๆอยู่ซ้าย
ยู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 มีเหล็กขายป่ะน้อง
ไม่มีพี่หมด
พูดด้วยเอ็กถ้ามึงอยู่เป็นนะมึงต้องห้ามพูดมึงเห็นไอ้โชคไหม
ไอ้โชคมันอยู่เป็นนะไอ้โชคเงียบมิบเลยเห็นไหมล่ะ
ไอ้บูมีเหล็กขายป่ะบู
ไอ้โชคขอโทษก่อนเลย
ไม่มีไม่มีไม่มี
เพื่อน
ไม่แต่ว่าชมมันว่ามันมันก็ทำดีนะที่มันขอโทษอ่ะที่มันกล้าขอโทษอ่ะไม่ใช่ว่าเถียงเดียวมันต้องมันต้องขอโทษลุงนะจริงปะล่ะ
ขนาดผมไม่ผมเองผมยังไม่กล้าเถียงลุงเลย เงียบมิบเลยกูอ่ะ
บอกให้แทงเลย
วากเลย
พี่ตีพี่ตีพี่ตีพี่พี่ตีพี่
เหี้ยตีที่สายล้อได้สัตว์ไอ้เหี้ยดิ
ไปดูอ่ะเราเป็นคนดูอ่ะตอนนั้นเราไม่ได้อยู่อ่ะเออโอ้กด
เหี้ยดีเล่นเล่นล้อได้ได้สัตว์
มีแดงเยอะมากครับ
เดี๋ยวต้องไปแทงลูก
น่ากลัว
ลูกลูกมึงแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
อันนั้นน่ากลัวจริง
เดี๋ยวต้องไปแทงลูกลูกมึงแล้วเนี่ยเอาคาตี
อย่าเลยอย่าเลย ไม่แต่ลุงน่ากลัวจริงตอนนั้นอ่ะไอ้โชคไอ้โชคไก่เอ็กมันไม่รู้ว่ามันทำอะไรไม่ถูกมันรู้ว่าบอกตอนนั้นก็ลนเลยเอ๊ะเขาให้แทงไอ้โชคเลยแทงผู้หญิงวะ ไอ้บอกเอ๊ะเขาให้แทงไอ้โชคให้แทงผู้หญิงวะกูก็ไม่รู้จะทำยังไง มือกระสั่น
ซื้อก็ได้ซื้อซื้อกระเป๋าห้า
มือกระสั่นไม่รู้จะแทงใครดี
มีใครขายเหล็กไหมครับมีใครขายเหล็กไหมครับ
ไอ้ก็ก็กระเป๋าอะไรก็
ขาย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 
หนึ่งแปดหนึ่งเว้ย
จาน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 ขายกี่ชุด
มีถุงห่อมีเยอะมีเยอะมีเยอะ
เกเกเกผมซื้อชุดเดียว
เจ๊กระเป๋าอะไรเจ๊กระเป๋าอะไร
หนึ่งศูนย์เก้าครับพี่
ครับเลยพี่
ของกูพร้อมเล่นเป็นปีอ่ะไอ้เหี้ยกูบอกเลยสัตว์
อ๋อครับพี่
เกาะกูยังไม่หมดตู้
ใส่ตู้ไว้ก่อนแต่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะเอาไปใส่รถ
ลุงลองถามไอ้จุกสักนิดไหมว่าขอไอ้จุกเล่นได้กี่ชั่วโมงอะของ อะไรเป็นปีลุงถามไอ้จุกสักนิดไหมเหลือกี่ชั่วโมงแล้วน่ะ น่าจะใกล้หมด
แล้วยังมีชีวิตรอดจนถึงวันนี้นะ
น่าจะหมดชั่วโมงแล้วนะ
มันส่งเงินแก๊งแล้วนะสี่แสนนะ
เอ้ยกูอยากทำอันนี้บ้างว่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยทำไอ้เนี่ยมีคนแบบว่าอะไรนะชอบแบบแซวอะแบบว่าชอบแซะเราอะไม่ไม่มีบอกไม่พอเสกอะกูอยากให้พวกเราถ่ายรูปในคลังพวกเรา
โอ้โห
โอ้โหถ่ายเลย
เหล็กในตู้เก้าสิบตังค์ในบัญชีหมื่นนึงเนี่ยเลยเนี่ย
แล้วแล้วเอาขึ้นไปข้างบนอะไอ้เหี้ยเพราะว่าไม่เห็นแต่มุมมองไงแล้วกูก็จะเอามุมมองข้างล่างไง
ตังหลักพันแน่
สองสามเจ็ดครับพี่
ไม่จริงๆด้วยผมอยากทำแบบว่าทำแบบอ่ะตอนนี้ทุกคนอาจจะเห็นมุมมองผมด้วยอ่ะเนี่ยมุมมองผมเนี่ยอ่ะของเนี่ยพร้อมๆเนี่ยนั่นๆเนี่ยอ่ะเนี่ยเกาะสองร้อยกว่าตัวเนี่ยเดี๋ยวผมจะถ่ายไว้ข้างบนเลยแล้วก็เรียงลงมาไอ้แจ็คไอ้จุกแบบหัวดึงมาก่อนแล้วก็มาตัวไอ้เนี่ยพวกล่างๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมึงจะรู้เลยอ่ะไอ้เหี้ยว่าเป็นยังไงอ่ะ
เหมือนเติมเวลา
ของกันของเขาเล่นเหลือยี่สิบนาทีแล้วว่าเติมไปห้าหมื่นให้มันอ่ะน่าจะได้ประมาณครึ่งชั่วโมงอ่ะ
กูเหลือกาชาอยู่สามพันสามพันลูก
โอ้ย
ผมมีผมมีเพชรฟ้าหนึ่งเม็ดแรก
เออเก็บไว้ทำเหี้ยอะไรอ่ะ
เปิดเลยดีกว่า
สามหมื่นเลยนะไอ้สัส
เพชรฟ้าหนึ่งเม็ดแรกก็สองตัวครับ
แล้วแล้วคือไปปากดีเขาเดือนนึงได้
เตรียมห่อนะ
ของไม่มีเลยเหี้ยเดือนนึง
พี่ตีขอแลกหน่อยพี่เพชรเพชรเพชรฟ้าหนึ่ง
ของไม่มีเลยจะเอาเหี้ยอะไรไปตีสัตว์ไปเดือนนึงไอ้เหี้ยของกูเล่นไปสาม
ยี่ห้าแรกเลยได้ไหมพี่เหลือแค่นี้แล้วอะทั้งตู้อะ